ก็สวัสดีครับเพื่อนคนเช้านี้นะครับมาอัปเดตราคาบิตคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนเช้าวันนี้ก็เป็นวันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 นะครับเมื่อวานนี้นะครับวิเคราะห์ไปเนี่ยก็ ของ Bitcoin เนี่ย โอเคอยู่ ของ Ethereum นะคือแบบมันลักหลับผมนะครับเรียกว่า คิดว่าจะลงนะมันเด้งขึ้นแบบสวนแสกหน้าขึ้นมาเลยนะครับของ Bitcoin นะครับใน Time Frame Day เนี่ยก็เรียกว่าก็ทำ all time high ทุกวันนะครับเพื่อน ตัว Fisher นะครับก็ขึ้นสัญญาณให้ซื้อตรงนี้นะครับก็ คือเหมือนเดิมนะครับ รับไปก็ถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับเนี่ยขึ้นมันก็ขึ้นลงขึ้นลงวนอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะมีจังหวะทุบลงยืนขึ้นทุบลงนะครับก็คงเป็นไปตามไซเคิลประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คงวิเคราะห์ได้ไม่ค่อยถูกนะครับในมุมผมเนี่ยก็ ตอนนี้ไป 99,000 นะเพื่อนเรียกว่าก็สูงมากนะใกล้จะ100,000แล้วนะครับซึ่งเป้าหมายเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าไปแสนนะครับทีนี้นะครับ วอลุ่มอะไรก็เข้ามานะครับ ดูแบบอย่างเงี้ยก็คิดง่ายๆว่าเมานะจะกำลังเข้ามาอยู่นะครับซึ่งถ้าเราไม่ใช่เมานะเราต้องเข้ามาตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับเพื่อน ก็เรียกว่าถ้าใน Time Frame Day นะครับ ต้องหาโปรเจกต์เป้าขายแล้วนะครับเพื่อนซึ่งก็เป็นเป้าแค่ guideline เฉยๆนะครับ ผมยังคิดอยู่เสมอนะครับว่าตัว Bitcoin นะครับมันเคลื่อนที่ชุดนี้นะครับมันอาจจะไม่ใช่คลื่น5แต่มันอาจจะเป็นคลื่นพักคลื่นอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ ถ้าเรามโนตรงนี้นะครับเป็นนี่คลื่น3หรือคลื่น A แล้วกันเนาะ ลงมาตรงแอ่งเนี้ยเป็นคลื่น B นะครับตอนนี้เรา กำลัง gearing up ไปคลื่น C แล้วกันเนาะเป้าโปรเจกต์เนี่ยก็คือจะอยู่ใกล้ๆแถบ trend line เอ้ยไม่ใช่แถบ alert ของผมตรงนี้นะครับอยู่ประมาณสักหมื่นสัก120,000นะครับเป็น เบื้องต้นนะครับถ้าใจดีนี่ขึ้นไป 261.8 เนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก180,000นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้ไกลเกินคิดนะครับ ก็คิดว่าระหว่างทางอาจจะเป็นอย่างนี้จึ๊กจึ๊กจึ๊ก อะไรออกแนวประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไม่รู้นะว่ามันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเราก็แค่ได้ทำได้แต่เดานะครับ ก็ออกแนวนี้เลยนะครับใน Time Frame Day เนี่ยคง เป็นเน้นหาจังหวะขายนะครับก็ตอนนี้อินดี้ต่างๆเนี่ยอยู่ในโซนเหมือนวิ่งต่อ หรือ overbought นั่นแหละนะครับก็ รอจังหวะที่ MACD cross ลงนะครับก็ตรงนั้นน่าจะเป็น จังหวะน่าจะเป็นจังหวะขายนะครับเพื่อนก็ต้องลอง เอามาพิจารณาประกอบดูจริงๆก็ไปดูใน time frame week time frame month อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ยังเป็นเหมือนชุดเริ่มต้นจริงๆนะครับเนี่ยนะ week มันเพิ่ง cross ขึ้นกลับมานะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะว่ามันจะจบลงตรงไหนนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้น hoop ของ loop ใหม่ อยู่ตรงคอตรงนี้นะครับ ก็ เนี่ย project คลื่นเนี่ยก็คืออาจจะเป็น A B C ตรงนี้นะ A B C แล้วตรงนี้เป็น X หรือเปล่า แล้ว A B นะครับ เพื่อจะขึ้น C อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้นะ เราก็มโนประมาณนี้นะครับ ก็พอเป็นไปได้นะครับ ตรงนี้นะ ก็ยังมีเป้าชุดๆตรงนี้แหละนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นไปนะครับ A B C X A B C นะครับ หรือ 1 2 3 4 5 ไม่รู้นะครับ แต่ 5 ตรงนี้ผมว่ามาชนตรงนี้ มีย่อแล้วก็น่าจะวิ่งต่อได้อยู่นะครับ อันนี้มโนนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะเฉลยยังไงนะครับ ในของ Bitcoin Time Frame Day คงวิเคราะห์อะไรไม่ได้นะครับ ตรงนี้ อึนนะครับ อึนมากๆนะ โอเค มาดู 4 ชั่วโมงกันนะครับเพื่อน ใน Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีจังหวะให้เข้าอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงแถว 88,000 นะครับ ตัวนี้นะก็คือมันขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เพื่อนๆรอสัญญาณตอนมันย่อแล้วกันเนาะ ย่อแล้วค่อยรับนะครับ ในชุดนี้นะ รับใน 4 ชั่วโมง หรือจริงๆรอ Time Frame Day นั่นแหละนะ ลงมา oversold สักครั้งหนึ่งแล้วก็ค่อยรับนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูอย่างเงี้ยนะครับ ก็ 4 ชั่วโมงนะครับ นี่มันจะมีตรงนี้นะที่คุยกันไว้เมื่อวานนะครับ ก็เริ่มแบบ ยิงขึ้นนะครับ ก็ถ้ามันทุบกลับลงมาหลุดเส้นตรงนี้นะครับ ให้เตรียมไม้รอไว้นะครับ ว่าเอ๊ะมันจะลงมา oversold หรือเปล่า หรือมันจะลงมา cross 50แล้วหักขึ้นนะครับ ก็เอาจังหวะที่มัน cross 50เนี่ย ก็เป็นจังหวะซื้อก็ได้นะครับเพื่อนเนี่ยนะ Sto cross 50 ใน 4 ชั่วโมงนะครับ ส่วน 1 ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆก็ มันไม่ได้มีสัญญาณในการเข้านะครับ ตรงนี้นะก็รอหาจังหวะนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ที่คิดกันไปนะครับว่ามันจะลงนะครับ มันไม่ลงมาแล้วนะครับ ก็ แสดงว่ามันเป็น bull run แบบ complete นะรอบนี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวมันจะสะบัดแค่ ขึ้นลงอย่างเงี้ยนะครับไปเรื่อยๆนะครับ เราก็อาจจะต้องใช้ strategy อื่นในการเข้าซื้อนะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้ามันมี Fisher นะครับลงมา cross แล้วก็มีสัญญาณเป็น Fisher cross up ขึ้นไปนะครับ ก็กดสักไม้หนึ่งเบาๆนะครับ อย่างเช่นจังหวะตรงนี้นะครับ สมมุตินะ อันนี้เป็นเรื่องสมมุติ แต่ว่าใช้เป็นจังหวะในการประกอบเข้าได้นะครับ ตรงนี้นะ cross ปุ๊บเข้า cross ปุ๊บเข้านะครับ ก็เนี่ยมันจะได้ราคาอยู่แถวๆนี้นะครับ ก็รอลุ้นว่ามันวิ่งต่อนะครับ มันก็ทำ all time high ไปเรื่อยนะครับ ตรงนี้นะ ก็มันยังไม่ได้เสียทรงอะไรนะครับ ทีนี้จะขายเมื่อไหร่นะ ก็สมมุติว่า เหลือง cross เขียวนะครับ ก็คือ EMA 9 กับ 21 cross ลงนะครับ อันนี้ก็อาจจะขายออกมาพักสักหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ค่อยทยอยรับใหม่ด้วย Sto อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตรงนี้ก็คงวิเคราะห์ได้ประมาณนี้นะครับ เป้าก็คือ run ต่อไปเลยนะครับ จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีเทอร์กันนะอีเทอร์นี้ <laughs> อย่างเซ็งเลยนะ มันแบบ มันกวนนะครับเพื่อน เมื่อวานนะครับก็ ใน time frame day นะเราดูแท่งเนี่ยก็ตรงเนี้ยคือแท่งโคตรใหญ่นะเพื่อนปิดแท่งไปเมื่อกี้นะครับ คือแท่งนี้เนี่ยก็เรียกว่า มันเลือกทางแล้วแหละนะว่ามันไม่ลงแล้วแหละนะมันก็เป็นแท่งใหญ่ประมาณแท่งนี้นะครับ ความสูงความอะไรเนี่ยก็ใกล้เคียงกับโดนัลด์ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีเนาะเนี่ยจาก 2004 นะครับ วิ่งไป 2007 ประมาณ 400 ดอล เมื่อวานนี้นะจาก 3,000 นู่น 3,000 เกือบ 3,400 นะครับก็วิ่งไป 300 ดอลกว่านะครับ ก็เรียกว่ามีความเข้มในการขึ้นนะครับ ก็เชื่อว่านะครับ อาจจะมีทุบลงดึงขึ้นทุบลงนะครับ แล้วก็ค่อยๆวิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้นะก็เป็นการ breakout ยิงขึ้นไปเลยนะครับ ตรงนี้นะ ก็คิดว่าน่าจะมา test ชุดตรงนี้แล้วนะครับ เป็นชุด ของ high เดิมนะครับ เราตี trend line นะครับ ก็ขั้นต้นขั้นต่ำๆเนี่ยต้องมา test เส้นตรงนี้แหละนะครับ 3,700 ตรงนี้นะครับ น่าจะไปถึงนะครับ แล้วก็ ไม่รู้จะมี action กับเส้นหรือเปล่า หรือจะทะลุขึ้นไปเลยนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับ ว่ามันจะทะลุขึ้นไปเลยนะครับ เพื่อจะมา test high เดิมของมันนะครับ ตรงนี้นะ ปุ๊บย่อแล้วยิงขึ้นต่อไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูนะของอีเทอร์เนี่ยก็มันพักฐานมานานนะครับ ก็ถ้ามองในมุมของผมเนี่ย มันมีโอกาสที่มันจะถ้าเราจะตีเป็นอย่างนี้ได้นะ1ลง2เนี้ยนะครับ ทางแอ่งตรงนี้เลยนะตรงนี้นะครับ เพื่อยิงขึ้น3เนี่ยก็จะมีเป้า ถ้าต่ำๆต้องมี 8,700 เดาๆนะ อันนี้ก็มโนนะครับ ว่าตรงนี้อาจจะมียิงขึ้นไปแถวสัก 8,750 40 เป็นไปได้หรือเปล่า อันนี้ต้องมาดูกันนะว่าขึ้นชุดนี้นะบางทีขึ้นไปเลยนะครับ 8,700 เลยแล้วทุบแล้วยิงต่อนะครับ อันนี้ถ้ายิงต่อเนี่ยก็นู่นอะไปหลักหมื่นนะครับ อันนี้แบบกาวๆไว้นะครับ จะประมาณนี้นะครับ โอเค time frame day ก็ไม่ได้มีสัญญาณในการซื้อละนะครับ จริงๆก็เป็นสัญญาณซื้อดีกว่านะก็คือแท่งเขียวใหญ่มาแล้วนะครับ ก็เป็นสัญญาณว่า ความ กดดันตรงนี้นะครับ น่าจะคลายไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูต่อนะว่ามันจะวิ่งยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดย่อยนะที่เราวิเคราะห์แบบเควิเคราะห์ผิดนะครับ โอเคครับเพื่อนมาดูชุดย่อยกันนะครับ นะผมย้อนตรงที่วาดไว้ก่อน ชุดย่อยนะครับที่ได้วิเคราะห์กันไว้นะครับว่าเอ้ยมันจะลงนะครับ นี่เรายังมีวาดเป้าไว้อยู่เลยนะครับ ว่าลงแบบ V shape นะครับ ก็คือตรงนี้มองว่าเป็น A B แล้วลง C นะครับ ปรากฏว่ามันไม่ลงนะเพื่อน คือ มันก็กลายเป็น scenario 2นะครับ คือแบบว่าลงมาชุดเนี้ย correction ตรงเนี้ยจบแล้วนะครับ เป็นแค่ขึ้นพักขึ้น x 1 ตัวนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยฟอร์มตัวเป็น A B C นะครับ แล้วยิงขึ้น C ขึ้นไปนะครับ ชุดนี้อาจจะมีหักหัวลงก่อนเพื่อยิงขึ้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องมาลุ้นดูนะครับ แต่ลึกๆเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นอย่างนั้นแล้วนะ <laughs> มองแล้วก็จะงงๆนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะ คือแบบผมก็คิดว่ามันจะลงก่อนนะครับ อุตส่าห์ไป cut นะครับ คือเมื่อวานเนี่ยตอนปิดแท่งนะ ไป cut ออกก่อนนะครับเนี่ยนะ เจอแท่งเสี้ยนตรงนี้นะครับ แต่ก็รู้สึกตุ้งแงวยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็ได้ไปไล่ราคาซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนที่มัน break trend line ขึ้นไปนะครับ trend line เส้นนี้นะครับ ก็ได้ราคาไล่มานะ ไล่สุดท้ายเนี่ยราคาผมมาอยู่ end point อยู่ตรงคอตรงนี้นะครับ คือถัวไปถัวมานะ ก็เข้าทั้งหมดหมด max ไปแล้วนะ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าได้ของนะ ตรงนี้ก็ให้มันยิงขึ้นต่อไปนะครับ ทีนี้ มันออกแนวนี้นะ ก็ บวกลบตรงนี้อะต้องคิดแนวแง่ลายไว้เสมอนะครับ ชุดนี้เป็น A ชุดนี้ A B C นะครับอ่ะก็คือเหมือนกึ่งๆว่า strong B หรือเปล่า แล้วก็มีอาจจะมี C ลงมาสักทีหนึ่งยิงขึ้นนะครับ เราก็ยังมองให้มันลงไว้เสมอนะครับ ใครยังไม่มีของก็รอ มาเกี่ยวเข้าไปนะ ตอนที่ Sto ก็ได้นะครับ ใน 4 ชั่วโมงเนี่ยลงมา oversold นะครับ ก็ซื้อก็ต้องใจเย็นเนาะผมเองอะใจร้อนเพราะว่าเล่นใน future นะ มันก็จะมีความแบบ มันสะบัดเนาะเราก็กะว่ามันต้องไม่หลุดแหละนะ แต่ว่าตรงพอเวลามันลากไส้มาจริงๆอะผมใจก็ไม่นิ่งนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสียของตัวเองนะครับที่ <laughs> ใจไม่นิ่งนะ คือวาง stop loss เรื่องนี้แหละนะ แต่ว่ารู้สึกว่า cut เอาไม้บางส่วนนะครับ เพราะว่าผม overtrade ไปแล้วเนาะ ตรงนี้ผมเลยต้อง cut ไม้บางส่วนเอาไว้เผื่อมันร่วงลง มาอย่างที่คิดนะครับ ก็คือลงไปชุดล่างเนาะ เราก็จะได้มีไม้ในการเติมนะครับ ทีนี้ มันไม่ลงนะครับ ปรากฏว่า cut ตรงนี้ก็เสียหายไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มาทยอยไล่เข้านะครับเพื่อนๆ ก็ต้องหา strategy มาเป็นยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะ ของผมก็ตี trend line ไว้อย่างเงี้ยนะครับ ทุกรอบ ถ้าเมื่อไหร่ break trend line นะ ถ้ามันไม่หลอกกันเนี่ย ก็คือเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะวิ่งฉิวอย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็รอลุ้นนะครับว่ามันจะไปจบลงตรงไหนนะครับ ในของ CH นะครับ ก็ถ้าใจดีนะครับ มันจะเป็น CH ลากเลื้อยคล้ายๆ loop ที่แล้วนะครับ ยึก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 ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยึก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 นะครับ เป้าหมายตอนรอบนี้เนี่ยก็จะอยู่แถวๆประมาณสัก ตรงยอด high เดิมของเขานะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้เป้าที่ 1 ก่อนนะครับ เป้าถัดมาคือ 4,000 นะครับ แล้วก็มีเป้า 4,800 อีกหนึ่งขยักนะครับ ตรงนี้นะ ก็ลุ้นนะครับว่าตรงนี้ไม่รู้ว่าเคลื่อนที่ยังไงนะครับ เราก็ เดาๆกันไปนะครับ ตรงนี้นะ คือเรียกว่ามันพุ่งขึ้นมาแรงนะครับ แสงหน้าขึ้นไปเลยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าจะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้สัญญาณต่างๆเนี่ยก็ตัว Fisher นะกำลังไล่ขึ้นมานะครับ ก็ยังไม่ได้อยู่ในโซน ตีว่าเป็นเรียกเป็นโซน overbought นะเหนือ 1.5 แล้วกันเนาะอ่ะตรงนี้นะก็ถ้าเกิดมันเริ่มเหนือ 1.5 เนี่ยก็ รอลุ้นดูนะว่ามันจะออกท่าเหมือนรอบที่แล้วไหมนะครับ เป็นแท่ง loop นี้นะครับ ก็ รอลุ้นกันดูนะว่าไปได้ขนาดไหน อาจจะออกท่าประมาณนี้ก็ได้นะครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับเพื่อนจะประมาณนี้นะสำหรับ 4 ชั่วโมง มาดู 1 ชั่วโมงกันนะครับ 1 ชั่วโมงเนี่ยตัว ใหญ่ตัวร้ายนะครับเพื่อน ด้วยความใจไม่นิ่งของผมนะเนี่ยผมก็ ไปขายออกนะครับ ในชุดตรงนี้นะครับ เมื่อวานนี้นะอย่างที่ผมเล่าให้เพื่อนเพื่อนฟังไปเนาะทีนี้นะครับมันฉีกลงนะครับ แต่มันลงแบบไม่ปื๊ดนะครับ ตรงนี้นะ พอมันหักหัวกลับนะ ก็กลับมาที่ทุน แล้วแถมมีทุบอีกดอกหนึ่งนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ผม กำลังขับรถไปทำงานอยู่นะครับ ก็เลยคัดออกอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ถือตัวเบาๆมานะครับ หลังจากนั้นมันขึ้นตลอดเลยนะเพื่อนคือใจร้ายมากนะครับ <laughs> ตัวนี้นะก็นี่มันจะมีคอตรงนี้นะครับ ไล่ราคานะครับ ไล่ประมาณหนึ่งก็ได้ของมาแถวคอตรงนี้นะครับ ประกอบกับตรงนี้มัน break trend line นะครับ ในชุด 2 ชุดเลยนะ ก็ทยอยเข้านะครับ เนี่ยเป็น trend line ประมาณ 2 เส้นที่อยู่ใกล้เคียงกันนะ ผมก็เลยทยอยรับไปตรงโซนนี้นะครับ ได้ราคาพรีเมียมเลย <laughs> เรียกว่าได้ราคาคอตรงนี้พรีเมียมเลยก็ รอลุ้นนะว่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหนนะใน 1 ชั่วโมงเนี่ยก็ขึ้น overbought แบบลากเลื้อยนะครับเพื่อน ก็เดี๋ยวถ้ามันย่อลงมาจะมีจังหวะให้รับนะครับ ตรงนี้นะก็อาจจะรอนิดนึงนะครับเพื่อนว่า 1 ชั่วโมงนะจะลงมา oversold เมื่อไหร่นะครับ คิดว่านะผมว่าอีกไม่นานเดี๋ยวมันต้องมีหล่นลงมา oversold นะครับ อาจจะอยู่โซนบนไปแล้วนะครับ ก็ทยอยรับแล้วกันนะเพื่อนๆ จะประมาณนี้เนาะตรงแอ่งเนี่ยก็คือถือว่าแอ่งเนี่ยถือว่าจบแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูนะว่ามันจะทำเป็นถ้วย parabolic ขึ้นไปหรือเปล่านะครับ ถ้าตลาด bullish เนาะก็ parabolic วิ่งต่อนะครับ จะประมาณนี้เนาะ โอเค วันนี้คงไม่วิเคราะห์แล้วนะ <laughs> ว่ามันจะอะไรยังไงนะครับ ก็มันเลย phase ที่จะรับไปแล้วนะครับ เรียกว่าตรงนี้นะก็เกิดขึ้นเสมอนะครับ เวลาที่ผมเทรดนะก็จะมีแบบความแบบโอ้ย มันยังไงวะเนี่ยอะไรเงี้ยนะแล้วขายออกนะโอ้โหใจไม่นิ่งเนี่ยจังหวะเนี่ยจังหวะเดียวกับตรงนี้เลยนะเพื่อนก็คือคัดแค่บางส่วนแล้วก็ รอยิงขึ้นตอน breakout นะครับ ตรงนี้นะก็ เป็น strategy ที่ผมว่าก็ค่อนข้างโอเคนะครับเพื่อนก็ลองเอาไปปรับใช้กันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกัน ท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้ครับว่าทางตลาดนะตอนนี้ก็เริ่มแบบมีความ พุ่งนะครับ Bitcoin ทำ all time high ตลอด Ethereum เนี่ยเบรกชุดกดดันขึ้นมาได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอลุ้นนะครับว่า Ethereum เนี่ยมันจะวิ่งขึ้นไปทำ all time high ด้วยหรือเปล่านะครับ ก็ ผมก็ลุ้นๆอยู่นะครับว่าขอให้มีใครสักคนหนึ่งมาฉุดนะตลาดของ altcoin นะครับทำให้เป็นการกระตุกว่าเอ้ย altcoin season ได้เริ่มขึ้นแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีกลิ่น ตุ้งแงวตุ้งแงวแล้วกันเนาะว่า altcoin season เนี่ยกำลังจะเริ่มนะครับไอ้ที่ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเริ่มไปบางส่วน แต่ว่ามีหลาย ๆ ตัวที่มันยังไม่วิ่งนะครับ ก็ชุดนี้เนี่ยน่าจะเป็น altcoin season ใน loop นี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะวิ่งไปจบได้ที่ไหนนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ipitch Studio แล้วก็ช่องในเครือนะครับ Everyday Trade แล้วก็ PT Computer ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม